สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะสองคนนะฮะวันนี้ก็จะพูดถึงการทดลองที่อาจารย์ได้ให้มาทำการทดลองให้มาสาธิตและถ่ายวิดีโอดูนะครับ ก็นะฮะเราต้อง
กับการ เหนี่ยวนำทางไฟฟ้า
มีหนังสือเล่มนี้ก่อนนะฮะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะฮะเราต้องเปิดไปเพจที่7ครับผมทำไมต้องเปิดเดี๋ยวรู้กันโอเค ซึ่งหน้าที่7นะฮะตรงย่อหน้าตรงนี้ครับจะอธิบายเกี่ยวกับ การทดลองของมันนะฮะว่าทำยังไงความหมายของมันยังไงอ่ะฮะแล้ว เราต้องไปเปิดดูหน้าที่8นะฮะ หน้าที่8จะเป็นตารางวัสดุนะฮะที่สามารถใช้ในการทดลองนะครับ ว่าความหมายของมันคืออะไรนะฮะ ในที่ผมเลือกมาสาธิตนะฮะก็จะเลือกของตัว perspex กับผ้าสักหลาดครับผมจะเป็น2อย่างนี้นะฮะ นะครับผมจะส่งต่อให้คุณก้อมเนี่ยอธิบายนะฮะว่าเป็นไง
ก็สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้คือชุดไฟฟ้าสถิตนะครับ ง่ายๆ
เพื่อไว้ใช้ทดสอบนะว่าปฏิกิริยาเป็นยังไง
แล้วเมื่อเรานำแท่งเปอร์สเปกกับผ้าสักหลาดมาถูกันนะครับแท่งเปอร์สเปกก็จะประจุบวกนะครับเดี๋ยวผมจะถูให้ดู แล้วเรามาถูกันเลยครับ
เอาละฮะ เอาอะไรกันเลยครับ ครับ มาครับ
ก็วิธีการถูนะครับถูให้เต็มแผ่นถูให้ถี่ที่สุดเท่าที่จะถูได้
โอเคฮะ
แล้วเมื่อเราถูเสร็จนะครับแท่งเปอร์สเปกก็จะมีประจุเป็นประจุบวก
ครับ
พยายามจะถูให้แรงตีให้แรงตี น่าจะพอแล้ว
นี่ครับ
นี่นะครับเห็นไหมครับ
ครับ
ผมว่ามันมากเกินไป
ครับ
แล้วผมจะนี่นะครับแท่งเปอร์สเปกมีประจุเป็นบวกมันจึงนำประจุลบที่อยู่ด้านในขึ้นมาข้างบน
ครับผม
แล้วนำประจุบวกที่เป็นประจุเดียวกันลงไปด้านล่าง
ครับผม
แล้วเราลองดูนะครับเราไม่มีสายดินเราใช้นิ้วแตะเอา พอนิ้วแตะปุ๊บ
กลับอีกการอีกครั้งหนึ่งครับ
ประจุกลับไปลงไปที่เดิมผมจะบอกแล้วผมจะอธิบายหลัง
แล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
PVC กับ พลาสติกสังเคราะห์ครับ อย่างที่ 3 คือยางลบ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็ ไม้บรรทัด
ฟุตเหล็กใช่ไหมครับ
ฟุตเหล็กด้วยครับ
ก็คือ PVC กับพลาสติกสังเคราะห์นะครับแต่สิ่งนี้นี่จะขูดยากหน่อยใช่ไหมครับ
มันก็ไม่ยากครับ ถ้าเราขโมยพลาสติกสังเคราะห์จากเพื่อนมา
คนที่อารมณ์ขันที่จริงๆนะ
อันนี้มันจะค่อนข้างติดง่ายนะผมว่า
รู้สึกว่าจะถลอกแล้วนะ
<laughs> ได้ข่าวว่าแม่มาซื้อให้ด้วยนะ
มันไม่รู้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
มันไม่รู้
ได้จะพอได้แล้วล่ะ ครับ
เห็นไหมฮะ
นี่ครับ มันไม่อ้าออกครับ ฟุตเหล็กกับยางลบนะครับ
และยางลบนะครับยางลบ
ครับ
ยางลบกับฟุตเหล็กนะครับ
<laughs> ครับผม
ดูกันพอแล้วนะครับ นี่ครับ
นี่ครับ มันเหมือนมันจะหุบลงด้วยนะฮะ
นี่ จะขุบลงเลยเหรอเพื่อน
ก็ลองดูเลย
แค่นี้แหละครับ ฝึกกันเยอะๆครับ มีประโยชน์มากครับสำหรับการทดลองนี้ไว้ใช้ในเรียน Physic ม.6 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะสองคนนะฮะวันนี้ก็จะพูดถึงการทดลองที่อาจารย์ได้ให้มาทำการทดลองให้นะครับ ต้องถูให้จังหวะค่อนข้างถี่นะเพื่อกระแสไฟฟ้าที่มันมีนะ
น่าจะพอแล้ว
ฮะ
มันไม่พออ่ะ
ไอสัตว์ อีกแล้วนะ
มันไม่พอมัน
ลบลบลบแค่นี้แหละครับ ฝึกกันเยอะๆครับ มีประโยชน์มากครับสำหรับการทดลองนี้ไว้ใช้ในเรียน Physic ม.6 นะครับ ขอบคุณครับ
ถูกัน
สแครชนะ เริ่มเลยแล้วกัน ครับคุณก้องนี่ข้อดีมากเลยนะฮะ ช่วยแนะนำการถูหน่อยฮะว่าควรถูอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
เราควรถูให้เต็มแผ่นนะครับ ขึ้นไม่สุดลงให้สุด
ครับผม
ตอนนี้เริ่มจะไม่สุดแล้ว
ทำไมครับ
ปวดข้อ